เหรียญหลวงพ่อเงินหูตันน่ะ องค์เนี้ย คนไม่เข้าใจเขาจะมอง
มองแบบไหนหรอ
รู้
มองแบบไหนหรอมันก็ เหมาะเลือกเฉพาะคนที่เข้าใจดิ สาเหตุที่หูตันเนี่ยต้องเข้าใจก่อน หูตันหูตึงเนี่ยดีนะ ไม่ฟังใครเลย รั้น นะ ของฉันแท้ <laughs> ไม่ใช่ คืออย่างนี้ เวลาที่หูตันแบบนี้มันเกิดจากอุบัติเหตุของการเทหล่อ เนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมที่ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าของเหรียญเนี่ยจะมีการแตกฉลาก คำว่าแตกฉลากเนี่ยก็คือแม่พิมพ์เนี่ยแม่พิมพ์เป็นดินเนี่ยหลังจากสำรอกเทียนออกแล้วเนี่ย ก็จะต้อง หงายแม่พิมพ์เพื่อเทกอกลงไปการวางแม่พิมพ์เนี่ยแรงทำให้แม่พิมพ์เนี่ยเกิดการร้าวพอเกิดการร้าวแรงดันมหาศาลของโลหะเนี่ย เมื่อเทกอกเข้าไปแล้วเนี่ยโลหะจะซึมตามรอยแตก รอยแตกเนี่ยออกเป็นแผ่นเขาเรียกว่ารอยแตกฉลากเห็นไหมรอยแตกฉลากเนี่ยเมื่อแม่พิมพ์ร้าวเนี่ยก็แตกฉลากพาดไปทั่วเลย จนกระทั่งไปที่หู เหรียญนี้โชคดีของเหรียญที่ หูตันเนี่ยก็คือเหรียญนี้ไม่เคยโดนแขวนใช้เลย จึงทำให้สภาพสวยแบบนี้ นี่คือโชคดีนะอย่ามองเป็นโชคร้ายนะแค่เขาหูตันไม่ฟังใครเขารั้นเท่านั้นเองนะแต่โชคดีก็คือสวยมากเพราะว่าไม่เคยโดนแขวนใช้เลย ป๊อบนี่